สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวเครื่องวัดความดันโลหิตระบบดิจิตอลค่ะ แบรนด์ Prosper รุ่น PB-100 เดี๋ยวมาดูนะคะว่าภายในกล่องประกอบไปด้วยอะไรบ้าง มีตัวเครื่องนะคะ คู่มือการใช้งานค่ะ ฉบับภาษาไทย สายอะแดปเตอร์ค่ะ พร้อมกับถ่านทั้งหมด สาม ก้อนค่ะ สำหรับฟังก์ชันของตัวเครื่องนี้นะคะ สามารถบันทึกค่าผู้ใช้งานได้ทั้งหมด สอง ท่านนะคะ ท่านละ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งค่ะ สามารถบันทึกวันที่แล้วก็เวลาไปพร้อมกับค่าที่วัดได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีแถบสีแสดงบนหน้าจอค่ะ ช่วยบ่งบอกค่าระดับความดันโลหิตค่ะ ตัวเครื่องนี้นะคะ จะแสดงสัญลักษณ์เมื่อตรวจสอบได้ว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะ หรือมีการเคลื่อนไหวร่างกายขณะวัดค่ะ รวมไปถึงแสดงสัญลักษณ์นะคะ เมื่อสวมใส่ปลอกรัดแขนไม่ถูกต้องค่ะ สำหรับ cuff ที่มีให้นะคะ จะเป็นแบบ wide range cuff ค่ะ ขนาด ยี่สิบสองถึงสี่สิบ เซนติเมตร ดังนั้นเนี่ยผู้ใช้งานที่ต้นแขนเล็ก หรือว่าต้นแขนใหญ่เนี่ยสามารถใช้งานได้โดยใช้ cuff เพียง cuff เดียวค่ะ ตัวเครื่องนี้นะคะ สามารถใช้งานได้ทั้งแบตเตอรี่แล้วก็อะแดปเตอร์ค่ะ โดยภายในกล่องเนี่ยจะมีแบตเตอรี่ให้นะคะ รวมไปถึงมีสาย ยู เอส บี Type C ค่ะ ให้ด้วย ตัวสาย ยู เอส บี Type C นี้นะคะ สามารถใช้งานร่วมกับอะแดปเตอร์ที่ใช้ชาร์จโทรศัพท์ได้เลยค่ะ สำหรับวิธีการใช้งานนะคะ อันดับแรกเลยก็คือให้ใส่ตัวแบตเตอรี่ก่อนค่ะ โดยตัวเครื่องนะคะ สามารถถอดออกมาจากที่เก็บ cuff ได้ค่ะ ด้านหลังนะคะ จะมีฝาปิดแบตเตอรี่อยู่ ให้เปิดออกค่ะ หลังจากนั้นให้ใช้แบตเตอรี่ขนาด สอง เอ นะคะ ทั้งหมด สาม ก้อนใส่เข้าไปค่ะ ปิดฝาปิดแบตเตอรี่ให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นใส่ cuff เข้ากับตัวเครื่องค่ะ ด้านข้างนะคะ จะมีรูสำหรับใส่ตัว cuff อยู่ เมื่อใส่ cuff แล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาเริ่มต้นการตั้งค่าตัวเครื่องนี้ค่ะ ในการตั้งค่าผู้ใช้งานค่ะ ให้กดปุ่มเซตค้างไว้ประมาณ สาม วินาที จากนั้นค่ะ จะเห็นสัญลักษณ์ A หรือ B กระพริบ หลังจากนั้นค่ะ ให้กดปุ่ม เมม เพื่อเลือกผู้ใช้งานค่ะ เมื่อได้ผู้ใช้งานที่ต้องการแล้วนะคะ ให้กดปุ่มเซตเพื่อข้ามไปยังการตั้งค่าวันที่แล้วก็เวลาค่ะ ในการตั้งค่าวันที่แล้วก็เวลานะคะ ส่วนแรกที่จะขึ้นมาจะเป็นการตั้งค่าปีค่ะ กดปุ่มเมมนะคะ เพื่อเพิ่มจำนวนปี หากกดค้างไว้นะคะ จะทำให้เพิ่มจำนวนปีได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ โดยจะสิ้นสุดที่ปี สองพันเก้าสิบเก้า และวนกลับมาที่ปี สองพันยี่สิบ ใหม่ค่ะ เมื่อได้ปีที่ต้องการแล้วนะคะ ให้กดปุ่มเซตเพื่อยืนยันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ จะเป็นการตั้งค่าเดือนแล้วก็วันที่ค่ะ กดปุ่มเมมนะคะ เพื่อเพิ่มจำนวนเดือน กดปุ่มเซตค่ะ เพื่อยืนยัน กดปุ่มเมมซ้ำเช่นเดียวกันค่ะ เพื่อเพิ่มจำนวนวันที่ แล้วก็กดปุ่มเซตนะคะ เพื่อยืนยันค่ะ หลังจากนั้นค่ะจะเป็นการตั้งค่าเวลาค่ะ โดยด้านบนนะคะ จะเป็นการตั้งค่าชั่วโมงค่ะ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นการตั้งค่านาทีค่ะ กดปุ่มเมมนะคะ เพื่อเพิ่มจำนวนชั่วโมง โดยเวลานะคะจะแสดงผลเป็นแบบ เอ เอ็ม แล้วก็ พี เอ็ม ค่ะ กดปุ่มเซตเพื่อยืนยันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะตั้งค่าเวลานาที แล้วก็กดปุ่มเซตเพื่อยืนยันค่ะ หลังจากนั้นตัวเครื่องจะพร้อมใช้งานแล้วค่ะ ในกรณีที่ตั้งค่าวันที่แล้วก็เวลาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ต้องการเลือกผู้ใช้งานเพียงอย่างเดียว ให้กดปุ่มเซตค้างไว้ค่ะ เป็นเวลา สาม วินาทีเช่นเดียวกัน จนกระทั่งสัญลักษณ์ A หรือ B กระพริบ กดเลือกผู้ใช้งานค่ะ หลังจากนั้นกดปุ่ม Start หรือ Stop ได้เลยค่ะ ในการเริ่มต้นวัดความดันโลหิตนะคะ ให้สวมปลอกรัดแขนเข้ากับต้นแขนค่ะ ให้บริเวณส่วนปลายของปลอกรัดแขนนะคะ อยู่ห่างจากข้อพับประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร ไม่แน่นแล้วก็ไม่หลวมจนเกินไปค่ะ คือสามารถสอดนิ้วเข้าไปได้ หนึ่ง นิ้วนะคะ หลังจากนั้นวางแขนลงบนโต๊ะ ให้ปลอกรัดแขนนะคะ อยู่ระดับเดียวกันกับหัวใจ ผ่อนคลาย งดการสนทนาหรือการพูดคุยแล้วก็การขยับร่างกายค่ะ กดปุ่ม Start Stop เพื่อเริ่มการทำงานค่ะ เมื่อวัดเสร็จแล้วนะคะ ค่าทั้งหมดจะปรากฏบนหน้าจอค่ะ ค่าตัวแรกนะคะ คือค่าตัวบนหรือค่าความดันโลหิตขณะหัวใจบีบตัวค่ะ ค่าที่สองนะคะ คือค่าตัวล่างหรือค่าความดันโลหิตขณะหัวใจคลายตัวค่ะ และค่านี้นะคะ คืออัตราการเต้นของหัวใจใน หนึ่ง นาทีค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีแถบสีที่ช่วยบ่งบอกระดับความดันโลหิตด้วยค่ะ การเรียกดูหน่วยความจำนะคะ กดปุ่มเมมหนึ่งครั้ง จะแสดงค่าเฉลี่ยจากการวัด หากกดซ้ำนะคะ จะแสดงค่าล่าสุดที่เพิ่งวัดไปค่ะ ซึ่งหน่วยความจำนะคะ สามารถเรียกดูย้อนหลังได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อหนึ่งผู้ใช้งานค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาชั้นนำทั่วไป หรือติดต่อผ่านช่องทาง Facebook Eminence Thailand ไลน์ at healthcareeminence หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า ห้า ค่ะ สำหรับครั้งหน้านะคะ จะมารีวิวสินค้าตัวไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ บ๊ายบาย